มาเด้อจ้าพี่น้องมากินส้มตำกับย่าดาวจ้า ช่วงนี้ซีเรียสเรื่องข่าวโรคภัยไข้เจ็บเลยมาตำส้มตำกินละกันจ้ามาเผ็ดแซ่บเวอร์จ้า แก้ปวดหัวเนาะจ้ามา สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้อง ย่าดาวNorwayมาแล้วจ้า มาเด้อจ้า วันนี้จะมาชวนกินส้มตำวันนี้หลายอย่างอยู่จ้าเห็นไหมจ้า มีทั้ง นี่แคบหมูจ้าส้มตำใส่ ปลาร้าย่าดาวต้มเองอันนี้หมูอบสามชั้นอบจ้ะ อันนี้ก็ไข่ต้มจ้า นี่ก็ผักสลัด มาเด้อมาเด้อมากินแล้วกันลืมขนมจีนจ้าจ้านี่ขนมจีนกินมันเผ็ดๆจะได้หายคลายเครียดจ้าพี่น้องหายปวดหัวกันเนาะ มาจ้า ส้มตำแซ่บเวอร์ ตำสูตรย่าดาวจ้ะ เริ่มไปดูก่อน สีสันน่ากินไหมพี่น้องมาจ้ะมีทั้งไข่มีทั้งเส้นขนมจีนมาเด้อจ้ะมากินละกัน ได้หายปวดหัวเนาะจ้ะมา กินก็ต่อนะต่อพี่น้อง มาเด้อจ้ะ ผักกระถินมดเป็นผักกระถินมด ต่อกินทั้งเปลือกจ้ะถ้าใครมันมีเคล็ดลับที่ว่าไม่ฉุนจ้ะ กินทั้งเปลือก หมูสามชั้นจ้ะ แคบหมูจ้ะ ไข่จ้ะ มาเด้อมาเด้อ พริกน้อง พริกเป็นกรอบเป็นกำนะจ๊ะ สมกันนี่พริก30เม็ดเนาะ มาเด้อจ้ะมา สมคกหน่อยนึงพริก30เม็ดจ้ะ อยากกินบ่วะ วันนั้นกินไอ้ หมูสามชั้นอบแล้วเนาะ วันนี้ก็ต้องมากินส้มตำแก้เลี่ยนจ้ะ มันจะเผ็ดส่ำไหนแต่ก็สามชั้นเนาะ นี่ยังทับอีกอยู่เนี่ย ไม่เผ็ดมันก็ไม่แซ่บแก เยี่ยม อร่อยแซ่บเลยจ้ะมา เผ็ดหลายคุยไม่ออกพี่น้อง มาเด้อมาเด้อ พริก30เม็ดเนาะ ส้มตำครกเดียวหน่อยเดียว แม่น้องเซนโดไม่กล้าเลยมองดูแล้ว แม่น้องเซนโดมามองหลอกหนีเลย ผักก็เป็นกระถางเลยพี่น้อง เอามา อร่อยไหม อร่อยแซ่บเวอร์จ้ะ เอาพวกเขาแล้วก็หาแต่หมูกินเนาะพี่น้อง ก่อนที่จับกินกับมือก็ล้างน้ำยาแล้วล้างอะไรแล้วก็มายาน้ำยานั่น เนี่ยเป็นโรคอยู่เนี่ยจ้ะ โรคระบาดตอนเนี้ย ย่าดาวก็ล้างเจียวอยู่ พูดตามจริงก็ต้อง กินข้าวหลายคนนะจ้ะ กินไอ้ข้าวก็ต้อง ช้อนกลางล้างมืออาหารร้อนอะไร ก็บอกแล้วน่ะ ตอนนี้ย่าดาวกินคนเดียวจ้ะ ย่าดาวทำแต่แค่ไม่ทำทิ้งทำขว้างย่าดาวทำแค่พอย่าดาวกินหมด ต้องระวังเนาะ อันนี้ที่ย่าดาวทำเนี่ยย่าดาวต้องกินให้หมด ไม่ให้ลูกหลานกินซ้ำจ้ะเพราะเราใช้มือ เราไม่ได้ใช้ช้อนกลาง เราก็ต้องป้องกันนะพี่น้องถึงครอบครัวด้วยกันจ้ะ แล้วโรคมันระบาด อย่าประมาทอย่าตื่นตระหนกหลายเนาะ มะนาวจ้ะพี่น้อง หอม แต่ว่าแค่ฟัน แค่ฟันแค่ฟัน ปลาพี่น้องพริก พริกแกกแซกเนาะ พริกแกกแซกเนาะจ้ะไม่เผ็ดไงมันรู้ไปเนาะ แซ่บหมดจ้ะ
ตอนมาใหม่ๆนะที่เล่าให้ฟัง ย่าดาวหิวแคบหมู หิวก็ต้องหาหมูสามชั้นหมูเอามันหมูมา ทอดเอาเองแต่ตอนนี้รู้มองซื้อ รู้แล้วไปเห็น ซื้อเอามากินตลอด วันนี้คุณปู่ไม่กล้ายึกแล้ววันนี้ ไม่หลาย วันนั้นกินเอง วันกินเอง หมูสามชั้นทำพริกให้กรอบเผ็ดโพด แต่ก็กินได้จ้ะ กินได้อยู่ พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย ใช้ลาก็เริ่มงานมากเลย เม็ดพริกขวนพริก ดูว่าเพชรดักนอนตัวคนตายคนตายพี่น้องอยากวะ ไม่หูอื้อเลยพี่น้อง ว้าเป็นหูอื้อจ้ะ ลมออกหูความหูอื้อความ เงี้ยวเงี้ยวพูดอย่างเหมือนกระทอดเนี่ยหู แต่มันว่า เหมือนเมารถเมาเรือมาแบบไข่ว่ามานี่เนาะมาไหนเหนื่อยน่ะเดี๋ยวกินส้มตำก็ไม่แรงเนาะ ส้มตำเอ้ยขนมจีนเอ้ยก๋วยเตี๋ยวเอ้ยร้อน อ๋อก๋วยเตี๋ยวร้อนๆนะเนาะไม่ใช่ส้มตำ ตอนนี้ก็เริ่มพาเก็บกักอาหารไว้กินน่ะนั่นแหละจ้ะ ข้าวสารอาหารแห้ง นอร์เวย์ตอนนี้ก็
เจ็บป่วยไป700กว่าคนแล้วจ้าตอนนี้
ถ้าเอ่ยชื่อไม่ได้เนาะโรคนี่แหละโรคภัยไข้เจ็บนี่แหละจ้ะโรคกำลังระบาดกันนี่แหละ
ในเมืองย่าดาวอยู่ตอนนี้ก็ป่วยไปแล้ว9คนจ้ะ
อันนี้ไข่เส้นโดบ
เขาสั่งปิดโรงเรียน2อาทิตย์จ้ะ
พาดูแลสุขภาพตัวเองด้วยจ้ะ กินอาหารร้อนช้อนกลางล้างมือเนาะ จ้ะ แต่จะมันเลียนแบบย่าดาวด้วยจ้ะ แล้วย่าดาวก็ แบ่งเอา ย่าดาวมากินนี่ย่าดาวก็แบ่งเอาจ้ะ แต่ปกติกินครอบครัวย่าดาวก็ใช้ช้อนกลางคือกัน แต่มือก็ล้างก็ อย่างของคนนี้ก็ต้องกินร้อนๆคือกันจ้ะหมูอันไหนที่เป็น นั่น อาหารร้อนเราก็กินร้อน อบขาเชื้อ แต่ไม่แน่เนาะจริงคนสะอาดกว่าเรามันก็ อาจจะเจอก็ได้ ดูแลดีแล้วถ้าเราเป็นน่ะมันก็คือว่าเขาเคาะเราเขา ตากรรมเราเนาะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะจ้า ย่าดาวเป็นกำลังใจให้จ้า สู้ๆต่อไปจ้า ไม่จำเป็นก็จะออกบ้านกันไม่ต้องไปแหล่งชุมชนจ้ะ ลูกเต้าเข้าบ้านมาก็ออกไปข้างนอกก็ให้เขาอาบน้ำก่อน ทางโรงเรียนก็ส่งข้อความมาบอกผู้ปกครองแหละว่า ให้ระวังตัวเอง ให้ดูแลตัวเอง ถ้าลูกเต้าติดมา ลูกหลานติดมากับย่าดาวแหละเป็นก่อนเพราะย่าดาวไม่แข็งแรง <laughs> ว่า ตรงท้ายมันเป็นนั่งนะ ตรงท้ายจ้ะ เผ็ดเผ็ดเผ็ด หมูจ้ะนี่ใส่น้ำจิ้มใส่ไปแล้ว น้ำต้มสดๆน้ำส้มจ้ะ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเผ็ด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 คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะพี่น้อง เผ็ดละจ้ะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ถูกใจก็ฝากกดแชร์ แล้วกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ย่าดาวด้วยจ้า คนเข้ามาใหม่ก็ฝากช่องย่าดาว Norway ด้วยจ้ะ กดติดตามไว้จ้ะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆทั้งคนเก่าคนใหม่เนาะจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าทุกคน พี่น้อง สวัสดีจ้า บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าเพื่อนๆพี่น้อง